สวัสดีครับ ตอนนี้ทองคำ time frame H สี่ ก็ได้ไปชน trend line ที่เป็นเส้นขาขึ้นเป็นแนวต้านนะครับผม กับชนแนวต้านของ เอช สี่ นะครับ ที่ได้บอกไว้แล้วในคลิปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะลงกลับมาเนี่ย นี่คือ resistance นะครับ นี่ก็ resistance เหมือนกัน คือคือเส้นแนวต้านทั้งคู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะลงมาหา ที พี นี้ก็มีอยู่นะครับผมครับ เพราะฉะนั้น ที พี เราใช้ที่เส้นนี้นะครับ ที่ลงมาถึงตรงนี้นะครับ เส้นสีแดงตรงนี้นะครับผมครับ โอเคครับ ในคลิปนี้ครับ คิดว่าก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราไปซูมดูใกล้ๆกันนะครับ โอเคครับ ก็น่าจะอยู่มาตรงนี้นะครับผม โอเคครับ เป็น ที พี นะครับ โอเคครับ